CSAT News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบกสุริยาทีวีดาวเทียม สี่สิบสาม ซี แซด Vision ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัย ในประเด็นข่าวต่างๆ มาให้รับชมเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวพร้อมๆกันเลยครับ
เทศบาลตำบลทับมา เดินหน้าสร้างเครือข่ายขยายผลศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ มุ่งให้คนในพื้นที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้ครัวเรือนและชุมชน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนอนุบาลทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายประเสริฐวงศรี นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการ สร้างเครือข่ายขยายผลศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลทับมา มีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ และประชาชนทั่วไปในตำบลทับมาจำนวน แปด หมู่บ้าน จำนวน ห้าสิบ คน เข้ารับการอบรม ภายในงานมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการดำเนินงาน และเครือข่ายการเรียนรู้ของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และการเวิร์กช็อปฝึกอาชีพการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน การออกแบบบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ และการทำอาหารพื้นบ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้พัฒนาความรู้ ความเป็นอยู่แบบพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพ และรายได้ครัวเรือนและชุมชน ตลอดจนเพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างเครือข่ายขยายผลศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลทับมาอีกด้วย
คุณอาจไม่รู้ในทุกวันเราอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์ให้ดีจากข้างใน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจที่มากกว่า ยิ่งใกล้คุณ ยิ่งต้องดี จี ซี Chemistry for Better Living.
จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างวันวาเลนไทน์ ที่สวนลอยฟ้าสวนสวยแปลกแห่งเดียวในโลก สวนนงนุชพัทยา อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ว่าที่พันตรีชาติชายศรีโพอ่อน นายอำเภอสัตหีบ พร้อมด้วยนายยศวัฒน์ภูวรัตน์เลิศคุณ นายกเทศมนตรีตำบลเกร็ดแก้ว และนางพันธนันท์ขันติสุขพันธ์ ผู้จัดการทั่วไปสวนนงนุชพัทยา ผู้แทนนายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุช ร่วมเป็นประธานในพิธีจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับคู่บ่าวสาวจำนวน เก้า คู่ โดยมีนักท่องเที่ยวร่วมเป็นสักขีพยานรักกัน สร้างสรรค์วันแห่งความรัก และกระตุ้นการท่องเที่ยว ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เข้ม โดยภายในงานทางสวนนงนุชพัทยาได้จัดขบวนแห่ขันหมากขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยนำคู่สมรส เก้า คู่แรก นั่งบนหลังช้าง เพื่อร่วมขบวนแห่ขันหมาก เข้าสู่บริเวณจัดงาน ณ สวนลอยฟ้าสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคู่บ่าวสาวที่มาร่วมงาน ซึ่งในปีนี้คู่รักมาจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างกว่า ห้าสิบ คู่ ทั้งนี้คู่รักที่ร่วมกิจกรรมจะได้ขึ้นหลังช้าง เพื่อรับทะเบียนสมรสทุกคู่ พร้อมรับของที่ระลึก ไม้มงคล และในวันเดียวกันนี้สวนนงนุชพัทยายังถือโอกาส เปิดตัวมะกอกโอลิฟยักษ์ อายุมากกว่า สี่ร้อย ปี จำนวน ห้า ต้น เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคง และยั่งยืนในวันแห่งความรัก สำหรับต้นมะกอกโอลีฟถือเป็นพืชที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายในเขตเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศร้อนและแห้ง ส่วนสำคัญของต้นคือผล ซึ่งมาทำน้ำมันมะกอก และลักษณะเด่นอีกอย่างก็คือ มีอายุยืนยาวมาก ซึ่งทางสวนนงนุชพัทยาได้รวมพันไม้จากทุกมุมโลกได้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด แล้วนำมาจัดเรียงประดับตกแต่ง ทำให้สวนนงนุชพัทยาติดหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลก เพื่อให้เด็กเยาวชน และบุคคลทั่วไปได้เข้าเยี่ยมชม ศึกษาหาความรู้ต่อไป เรือหลวงนเรศวรจัดสร้างเหรียญพระนเรศวรรุ่น Sea Sparrow พุ่งทะยาน นำรายได้จัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ บริจาคโรงพยาบาลของรัฐ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พลเรือตรีอานันท์ นิ่มนวล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ได้รับมอบเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเป็นเครื่องช่วยหายใจตามมาตรฐานที่โรงพยาบาลของรัฐกำหนด จำนวน สาม เครื่อง มูลค่ารวม หกหมื่น บาท จากเรือหลวงนเรศวร นำโดยนาวาเอกทรงวิทย์ เรืองไวยทยะ ผู้บังคับการเรือหลวงนฤเบศร พร้อมคณะนายทหาร และข้าราชการประจำเรือ ภายหลังที่เรือหลวงนฤเบศรได้จัดสร้างเหรียญสมเด็จพระนเรศวร รุ่น Sea Sparrow พุ่งทะยาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาเครื่องช่วยหายใจดังกล่าว สำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมียอดสั่งจองจากผู้มีจิตศรัทธาเป็นจำนวนมาก หลังหักค่าใช้จ่ายในการจัดสร้างแล้ว จึงนำรายได้มาจัดหาเครื่องช่วยหายใจ จำนวน แปด เครื่อง มูลค่ารวม หนึ่งแสนหกหมื่น บาท โดยมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สาม เครื่อง ที่เหลืออีก ห้า เครื่อง จะนำมอบให้กับโรงพยาบาลของรัฐ ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ เพื่อใช้ประโยชน์และเป็นการต่อลมหายใจ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง รวมถึงประชาชนที่ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป สำหรับเรือหลวงนเรศวรในปัจจุบันได้เข้าปฏิบัติราชการกับกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่หนึ่งมีหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล รักษากฎหมาย และให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบอ่าวไทยตอนบน ในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน การปฏิบัติการจิตวิทยา และประชาสัมพันธ์ โดยไม่กระทบต่อภารกิจหลักในพื้นที่รับผิดชอบนั้น เป็นหนึ่งในนโยบายของทัพเรือภาคที่หนึ่งเช่นกัน สวนสัตว์เปิดเขาเขียวสร้างสีสัน จัดกิจกรรมส่งความสุขมอบความรักให้สัตว์ป่าในวันวาเลนไทน์ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมต้อนรับวันแห่งความรักวาเลนไทน์เดย์ มอบความรักให้กับสัตว์ป่า ด้วยการมอบอาหารที่สัตว์แต่ละชนิดชื่นชอบ เนื่องในวันแห่งความรัก ซึ่งทางสวนสัตว์ได้ทำการตกแต่งสถานที่ ภายในสวนแสดงสัตว์ให้เต็มไปด้วยดอกไม้ และบรรยากาศให้เข้ากับวันวาเลนไทน์พร้อมให้กับคู่รัก ครอบครัว เพื่อนสนิทได้ถ่ายภาพ กับซุ้มหัวใจและดอกไม้ที่จัดขึ้นอย่างสวยงาม นายเทวินรัตนวงศวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิดเผยว่า ในเทศกาลวันแห่งความรัก สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ส่งมอบความรักให้กับสัตว์ป่า ด้วยการให้อาหารที่สัตว์แต่ละชนิดชื่นชอบ เช่น หนอนในหลอดแก้วที่ตกแต่งด้วยลวดลายหัวใจของเมียแคส หวานเย็นขาหมูรูปหัวใจ ให้สิงโตขาว ผลไม้ที่มีสีแดง เช่น ชมพู่และแตงโม ตัดแต่งเป็นรูปหัวใจประดับตกแต่งบนกิ่งไม้ของน้องลีเมอร์ ลูกบอลหรรษาสีแดงของเสือโคร่งอินโดจีน และวงหญ้ารูปหัวใจให้กับแรดขาว ทั้งนี้ยังเป็นการช่วยส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ กระตุ้นพฤติกรรมตามธรรมชาติ เพื่อสร้างความแปลกใหม่ เพื่อให้รับรู้ว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็แสดงความรัก ความอบอุ่นให้กับสัตว์ป่าได้เช่นเดียวกัน โดยกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้สวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีการจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุก การรับของรางวัล และบัตรส่วนลดเที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ช็อปชิมอาหาร สินค้าจากองค์การสะพานปลา และชมกิจกรรมออนไลน์ ผ่านการไลฟ์สดกิจกรรมผ่าน เฟซบุ๊ก ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ด้วยการสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ สี่ สี่
ช่อง สี่สิบสาม CSAT News กลาง เอช ดี ช่อง สี่สิบสี่ CSAT News ใต้ เอช ดี ช่อง สี่สิบห้า CSAT News อีสาน เอช ดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่อง สี่สิบหก CSAT News เหนือ เอช ดี วันนี้ท่านสามารถรับชมข่าวท้องถิ่น สี่ ภาค และรายการดีๆเหล่านี้ได้ผ่านทางจานส้ม ซี แซด Vision เคเบิลดาวเทียม ระบบ เค ยู Band ของดาวเทียมไทยคม สนใจสมัครเป็นสมาชิก ซี แซด Vision เคเบิลดาวเทียม ได้ที่เคเบิลทีวีใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ทีวีดาวเทียม CSAT Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน